ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องของเรา วันนี้ ASWP Chanel ก็ยังอยู่ในเกม Three Kingdom Mobile โทษทีครับ Three Kingdoms Hero M นะครับ วันนี้ จะมามีทริค เล็กๆน้อยๆบางท่านก็อาจจะรู้แล้วส่วนบางท่านก็ยังไม่รู้ คือการ ล็อก แผนที่ในระหว่างออฟไลน์ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราล็อกแผนที่ ไหนไว้ ถ้าสมมุติเราออฟไลน์ไปแล้วปุ๊บ เราก็จะสามารถเก็บเลเวลในแผนที่นั้นๆถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้อยู่ในแผนที่นั้นๆก็ตาม ตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมจะเก็บ เลเวลที่เฉินหลิวออก เพราะว่าผมมี monster ที่ผมต้องการที่เลเวลมากกว่าผม5เลเวล ก็คือตัวนี้จะมีเงื่อนไขของมันเองก็คือ ถ้าสมมุติว่า สูงสุดของมันก็คือห้าม กำหนดการกำหนดของไอตัวออฟไลน์นะครับก็คือ ต้อง monster ที่มีเลเวลสูงกว่าเราไม่เกิน5ซึ่งก็เป็น max สุดแหละตอนนี้ผมก็จะมาเก็บที่เลเวลไอตัวพลมีดเลเวล61ซึ่งตอนนี้ผม56 57 58 59 60 61ซึ่ง61พอดีผมต้องการเก็บตัวนี้เพราะว่าจะได้ EXP ที่ เยอะกว่า monster ที่มี เลเวลต่ำกว่าผม4ซึ่งถ้าเกิดออฟไลน์เนี่ยก็คือตัวนี้คือ จะสูงสุดแล้ว โอเคส่วนสำคัญของมันก็คือจะอยู่ที่ปุ่มพิกัดนี่ครับเห็นปะ เห็นนะจะมีการล็อก กับไม่ล็อก ก็คือถ้าเกิดปลดล็อกปุ๊บผมจะเลือก monster ละผมจะตีเฉพาะพลมีดอย่างเดียวที่เป็นเลเวล61พอเสร็จแล้วผมก็จะล็อกไว้เพื่อให้มันตี monster ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ไปอยู่ที่แผนที่ไหนก็ได้ มันก็ยังจะ ตี monster ตัวนั้นอยู่ตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมจะเข้าเมืองไป ผมเข้าเมืองมาแล้ว ตอนนี้ผมจะทดสอบนะครับ เห็นไหมครับก็คือตอนนี้ก็ยังถูกล็อกไว้อยู่มันก็ยังล็อกที่แผนที่ ไอเฉินหลิวออกไว้อยู่เป็น monster ที่ตีก็คือจะเป็นพลมีดเลเวล61ตัวข้างล่างจะเป็นค่า EXP ที่ประเมินได้ว่าสถานะคูณ2แล้ว EXP ของเราต่อชั่วโมงมันจะได้ 200,000 กว่า ซึ่งดูตัวนี้เป็นหลักก็ได้ครับ ก็คือถ้าสมมติว่า monster ตัวไหนที่ให้ค่า EXP 1 ชั่วโมงเกินกว่านี้ เราก็ใช้เก็บ เราก็เอาตัวนั้นละเก็บ ตอนนี้ผมก็จะออฟไลน์ผมก็จะกดแบบออฟไลน์ไปก่อนนะครับ ก็คือกดเริ่ม เกิดเริ่มออฟไลน์ เพื่อจะดูว่าถ้าเลเวลว่าเราอยู่ในเมืองเนี่ย เราจะสามารถเก็บเลเวลได้จริงไหม และตอนนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ผมกำลังจะเข้าเกมอีกรอบนึง เวลาผ่านไปนานไวมาก ผมจะเข้าเกมในขณะที่ผมอยู่ในเมืองนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ สถานะต่างๆของตัวละครโทษทีครับ สถานะการไอบอร์ดแบบออฟไลน์ของเราคือจะเป็น 2 ชั่วโมง 12 นาที เลเวลที่ได้เมื่อกี้ก็คือจะเป็น เปอร์เซ็นต์ที่ได้ครั้งแรกก่อนหน้านี้นะถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 2% ตอนนี้ก็ได้มา 5% แล้วครับ แต่ไอเทมที่ drop ตอนนี้คือนอกจาก ผมสั่งให้มันขายของตั้งแต่ของตั้งแต่สีน้ำเงินลงไปเนาะ กับของเบตเตเรต มันก็จะขายไปหมดเลย มันก็จะเหลือแต่ไอตัวป้ายทหาร ซึ่งจะยังคงอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นของที่สีม่วงขึ้นมา มันก็ยังอยู่เหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้ก็คือจะเหมือนกับการที่เราไปปล่อยในแผนที่นั้นๆเลย แต่ว่าตอนนี้ระหว่างที่เราออฟไลน์เราไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในแผนที่นั้นๆแล้วแหละ เราจะอยู่ในเมืองก็ได้ หรือว่าไปอยู่ในแผนที่ที่เราจะเก็บเรื่องแบบออนไลน์ก็ได้ นอกจากจะมี trick เกี่ยวกับ การบอร์ดแบบออฟไลน์แล้ว วันนี้ผมยังจะมีการแนะนำเรื่องการใช้ ธงกำหนดจุด และ พรมพิกัด อธิบายพรมกำหนดจุดก่อนนะครับ พรมกำหนดจุดก็คือจะเป็นการเซฟ เฉพาะกิจ เฉพาะที่เฉพาะแผนที่นอกเหนือจากการเซฟในเมืองปกติเราเซฟแต่ในเมืองเป็นจุดเกิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะมีไอ้พรมพิกัดตัวนี้ เป็น จุดเซฟ ครั้งคราวพูดง่ายๆคือครั้งคราว ตอนนี้ผมต้องการที่จะไปเก็บหาของอยู่ที่ ไอ้ ถนนโบราณชั้น 3 นะครับ ผมจะไปหาไม้เท้า ตอนนี้ผมกำลังจะ เดินทางไปที่นั่น ก็คือตอนแรกถ้าเกิดเราไม่มี เรา ยังไม่ได้เซฟไว้ยังไม่ได้ใช้พรมพิกัดโทษทีครับธงกำหนดจุด เราก็ต้องไปในที่นั้นๆก่อน ธงกำหนดจุดจะเป็นการกำหนดจุด save ให้เรา ส่วนพรมพิกัดก็คือการที่เรากดไปเพื่อที่จะไป จุดที่เรากำหนดใช้ธงพิกัด ธงกำหนดจุดไว้ก็คือจะเป็นการระหว่างธงกับพรมจะไปด้วยกัน เรา save ธงไว้ตรงไหนพรมถ้ากดพรมไปแล้วมันก็จะไปตรงที่ ธง save ไว้ ซึ่งการหาธงนี่ครับรูปร่างของธงพิกัดไอ้ธงกำหนดจุดจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ก็คือจะหาได้จาก ไอเทมมออย่างเดียวนะครับ ก็คือในส่วนของตำลึง เงิน ซึ่งได้จากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็จาก quest ไอ้ตำลึงเงินนี่ได้มาฟรีๆอยู่แล้ว นี่ครับจะอยู่ในร้าน3ก๊ก จะอยู่ในส่วนของตำลึงเงินกับไอตัวไอเทมพิเศษนะครับ ไอเทมพิเศษเนี่ยก็คือจะเป็นการเติมเงินเข้าไป ซึ่งก็ขายใน ตำลึงทอง1ตำลึงทอง เหมือนกันครับก็คือจะเป็นธงกับพรมจะอยู่คู่จะอยู่ติดๆกันเลยเลือกง่ายๆ ผมลืมกดให้ดูในช่องของตำลึงเงินนะครับ ตอนนี้มากดให้ดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับตำลึงเงินก็มีขายอยู่ ซึ่งไอ้ตำลึงเงินตัวนี้เราก็หาได้จากกิจกรรมต่างๆใน แล้วก็ quest ต่างๆจากในเกมได้เลย เป็นของฟรีครับ โอเคครับ แนะนำเรื่องพรมกระทงแล้วก็สถานที่ พร้อมกับ สถานที่ซื้อแล้ว ถ้าเกิดไม่มีเราก็ซื้อในมอได้ ตอนนี้ก็คือผมกำลังจะวิ่งไปที่ ถนนโบราณชั้น3นะครับ ซึ่งเป็นผมจะหา เอาเป็นว่าเป็นแผนที่ที่ผมต้องการที่จะไปหาของแล้วกันเนาะ อธิบายเรื่องพรมกับธงอีกรอบหนึ่งครับ ก็คือธงกำหนดจุด กับพรมพิกัดจะมีความสำคัญมากในการทำสงครามระหว่างก๊กนะครับ อย่างสมมุติว่า ปกติเราจะเซฟไปที่เมืองใดเมืองหนึ่งเนาะ แล้วมันจะวิ่งไปเมืองที่เราจะตีมันจะใช้ระยะทางและระยะเวลาในการวิ่งนาน แล้วก็ระยะทางที่ไกล เวลาในการวิ่งนาน เราก็บางคนก็คือจะกำหนดจุดก็คือเอาธงกำหนดจุดเนี่ย ไปปักไว้ที่แดนกลางก็คือแดนที่เป็นสีเทา หรือไม่ก็ แผนที่ ที่เป็น เป็นแผนที่ระหว่างแผนที่ก๊กของเราที่ยึดครองไว้อยู่ก็คือเรา กดไว้ที่นั่นปุ๊บมันก็จะเซฟให้เราอยู่ที่ใดอยู่ที่นั่นไปเลย พออยู่ที่นั่นปุ๊บเราก็ใช้พรมพิกัด วาร์ปไปหาในจุดที่เราเซฟใช้ธงเซฟไว้มันก็จะอยู่ใกล้กับเมืองนั้นๆที่เมืองที่เราต้องการไปตี อันนี้เป็นการโอนย้ายทัพแบบเร่งด่วนครับก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งเป็นขบวนวิ่งกันเยอะๆวิ่งระยะทางไกลๆ 3-4 แผนที่กว่าจะถึงเมืองที่เราจะตี ไอตัวพรมพิกัดไอ ธงกำหนดจุดกับพรมพิกัดเนี่ย จะใช้ดีอย่างมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาไอ้พรมพิกัดกับธงพิกัดใน มอก็ไม่แพงนะครับแค่1ตำลึงเงินได้5ชิ้น ซึ่งณตอนนี้ก็คือจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่ไอ้พรมพิกัดนี่ก็คือหาได้จากกิจกรรมต่างๆเพราะว่าตอนนี้แล้วก็ เฉพาะธงอย่างเดียวครับธงนี่สามารถซื้อที่ในมอได้อย่างเดียวนะตอนนี้ไอ้พรมอ่ะมีไอ้โทษทีครับธงหาซื้อที่ในมอได้อย่างเดียว แต่ว่าพรมพิกัดเนี่ยหาได้จากกิจกรรมต่างๆจากภายในเกมนี่เลยเพราะว่าผมได้มาหลาย หลายอันละระหว่าง quest ระหว่าง ไอ้กิจกรรมของในเกมเอง และในตอนนี้ผมก็ถึงชั้น3นะครับก็คือเป็น ชั้นที่ผมต้องการที่จะมาหาของก็คือจะหาไม้เท้า โอเคครับผมก็ ขึ้นหน้าจอมาไอเทมปุ๊บแล้วผมก็กดใช้ธงเลยเห็นนะมันจะบันทึกพิกัดไว้ แล้วไปเช็คดูที่ตัว พรมก็ได้ครับ โอเคตอนนี้ผมจะลองกลับไปเมืองก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมมาเมืองที่ผมเซฟแล้ว ผมก็มาดูที่ ธง นะครับ ธงมันก็จะระบุกำหนดจุดไว้ว่าถนนโบราณ ชั้น3นะครับเห็นนะ F3 ซึ่งตัวนี้คือ ตรงที่เรากดพรมไปเมื่อกี้พอกดไปปั๊บ มันก็จะวับเราไปที่แผนที่นั้นๆเลยที่เรากด เซฟที่ เรากดธงพิกัดไว้ เห็นไหมครับเราก็จะมาถึงทันทีเราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งในการใช้เวลาในการวิ่งเราจะต้อง มาทันทีโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการวิ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการใช้เก็บเวลเพราะว่าจะล่นระยะเวลา ในการเดินทาง โอ้โหแผนหนึ่งแผนที่ใช้ประมาณ4 ถึง 3 ถึง 4 นาทีได้ตัว2แผนที่ก็ร่วมกับ10 นาทีมั้งครับ กว่าจะถึงสถานที่ในการเก็บเลเวลของเรา แต่อันนี้ก็คือจะใช้ได้ดีเลยครับ นอกจากพรมพิกัดกับธงพิกัดแล้วครับเดี๋ยวตอนวันนี้ผมจะมา test เรื่อง อย่างที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ การใช้บอทแบบออฟไลน์เนาะ อันนี้ผมตั้งไว้แค่ 1,000 ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบอทเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปไหนในการเก็บแบบออนไลน์ ไม่วิ่งไปไหนไกลเพราะว่ามีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดวิ่งไปไกลปุ๊บบอสมันจะตบตายเพราะว่าบอสเกิดบ่อยพอสมควรครับ ส่วนมากจะเกิดกลางๆระหว่าง 20% ถึง 80% อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็คือเราจะเก็บเลเวลอยู่แค่ส่วนของจุดวาร์ป โอเคครับตอนนี้ผมออกมาก่อนละ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเรากด ไอ้แบบออฟไลน์นะครับก็คือเรากดกำหนดจุดไว้ละก็คือ save ล็อกจุดไว้ละล็อกแผนที่ไว้ แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำการกด หรือว่าไม่ได้ทำการกดออกแบบการ ให้มันเริ่มแบบออฟไลน์อ่ะก็คือมันจะเริ่มแบบออนไลน์อัตโนมัติเห็นไหมครับ อันนี้ตอนผมออกผมไม่ได้กด แบบออฟไลน์ แต่ว่ามันก็ยังมีของที่ได้จากการที่เรากำหนดจุดหรือว่ากำหนดแผนที่ ล็อกแผนที่ไว้ ตอนนี้คือผมอยู่ที่ไอ้ถนนโบราณชั้น3แต่ก็ยังเก็บ ตี monster จาก ไอ้ เฉินหลิวออกได้ โอเคครับ วันนี้ ก็คงจะ มีแค่นี้ในการที่จะแนะนำครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับ พวกเพื่อนๆนะครับ เพราะบางคนอาจจะรู้ หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้ ก็อยากจะช่วยกันเพื่อให้เก็บเลเวลได้เร็วขึ้นเนาะโอเคครับ ASWP Channel ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่สละเวลามารับชมขอบคุณครับ